สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกเช่นเคยค่ะ นี่จะมาซ่อมผ้านะทุกคน มาซ่อมผ้านะคะซ่อมเสื้อ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะคะซื้อมายังใหม่อยู่นะคะยังใหม่ไหมเลยใส่ครั้งเดียว นี่ค่ะเป็นเสื้อ เป็นเสื้อตัวหลวมๆนะคะนี่ค่ะ เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะเนี่ย เหมือนกับของต่างประเทศเลยนะคะนี่ เป็นแฟชั่นใหม่เลยนะคะนี่ตัวหลวมๆนะคะ พื้นเสื้อตัวหลวมนะทุกคนทีนี้นะคะ ทีนี้ก็คือมีรายการ ใส่ไปแล้วเขาเย็บไม่ดีมีการตะเข็บแตกค่ะทุกคนนะคะ แยกออกแบบนี้เลยนะแยกออกแบบนี้เลยนะคะ นี่ แขนนะคะแขนด้านหลัง เราก็จะมาซ่อมแซมนะคะ และอีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ที่จริงเสื้อก็ไม่ได้คับนะแต่เขาแตกนี่ <laughs> แตกออกมารูอย่างนี้เลยนะคะ แตกไหมคะ แตกด้านข้างนะคะนี่ด้านข้างเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนาะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ ข้างขวานะคะแขนนี่แขนแขน เขาก็จะแตกด้านข้างแบบนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะ แยกออกมาเลยสงสัยว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตีเนาะ คน เราก็จะมาซ่อมทีนี้ เราจะซ่อมให้ดีเลยเราคิดว่ามันจะต้องแตกไปอีกเราจะเย็บตะเข็บนี่นะคะนี่ ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ เย็บใหม่เลย นี่อันนี้ก็เป็นแขนวงแขน อันนี้ก็เป็นด้านข้าง นะคะ เราจะเย็บทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วเริ่มจาก ไหล่นะคะเริ่มจากเส้นไหล่ก่อนนะคะนี่ อันนี้ได้เราสีเดียวกันแล้วนะคะใกล้เคียงนะคะทุกคนเนาะ เราจะให้เห็นนะคะ เราจะโฟกัสที่การเย็บนะทุกคนเนาะโฟกัสไปที่ จักรนะคะ นี่ค่ะนี่นี่ตะเข็บไหล่นะคะเราก็จะ เย็บ เย็บของเราเองเลยนะคะเย็บทีๆหน่อย จะได้ทนทีนี้ก็ ยังไงซะก็ไม่ขาดเราจะเย็บเข้าลึกหน่อยนะคะลึก ประมาณครึ่งเซน จากตะเข็บเก่าเขานะคะ จะเย็บเข้าอีกครึ่งเซนนะคะ ไม่ไม่แตกแน่นอนทีนี้ไม่แยกแน่นอนนะคะ ก็จะเย็บมาถึงตรงเส้นบ่าไหล่นะคะ ดีที่ว่าเสื้อเขาเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ ก็เลยสามารถ เย็บได้อยู่นะคะ ไหล่นะคะ นี่คือเส้นไหล่แล้วก็เราก็จะมาเย็บ วงแขนก่อนนะคะเย็บวงแขนอีกอันนี้ เย็บเข้าครึ่งเซนนะคะครึ่งเซนเลยนะคะ เพราะว่า จากเอ่อเสื้อสำเร็จรูปเนาะเขาจะใช้จาก ห้าสายสามสาย เขาจะม้วนริมไปเลยทีนี้ผ้าเขา ผ้าเขาไม่แน่นเนาะมันเป็นลักษณะผ้า ผ้าเนื้อไม่แน่นนะคะ คล้ายๆผ้าฝ้ายเนาะ มันก็เลยหลุดออกมาเลยนะคะ ที่จริงเขาต้องเขาต้องเย็บให้ตะเข็บใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้เครื่องซักผ้าตีก็หลุดเลยนะคะ เราก็เลยจะมาเย็บ ซ่อมเอาเองค่ะเป็น มีจักรไว้ในบ้านก็ดีอย่างนี้แหละนะคะ เพิ่งจะใส่ได้ครั้งสองครั้งก็เสียดายเนาะค่ะนะซักครั้งเดียวก็แตกเลยเฮ้ย เนาะค่ะเนาะอ่ะทีนี้ก็เป็น กลับแขนออกมานะคะกลับแขนออกมา เราก็จะเย็บตะเข็บข้างนะคะทีนี้นี่ ตะเข็บข้างที่เขาแตกนี่นะนี่ เราก็จะจับตรงนี้เย็บจากชายขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จากปลายชายเลยนะคะเพื่อจะได้ตะเข็บใหญ่ๆหน่อยนะคะ อันนี้เราจะเย็บเข้ามาหนึ่งเซนเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อเขาตัวใหญ่อยู่นะคะ คงไม่เสียทรงนะคะเป็นเสื้อเป็นเสื้อคลุมนะคะเป็นเสื้อคลุม ลักษณะเสื้อคลุม ข้างนอกนะ เสื้อแฟชั่น เดี๋ยวนี้เสื้อเขาก็จะซื้อสั่งสั่งซื้อทางออนไลน์เนาะ มันก็ไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่นะคะแล้วแต่ บริษัทเขาจะจัดมาให้เนาะ ถ้าเราไปเลือกซื้อเองเราก็จะได้ดูตะเข็บหนาไหมตะเข็บบางไหม ตะเข็บ เย็บได้ดีไหมอะไรเราก็จะเลือกได้นะคะอันนี้ เขาส่งมาทางออนไลน์เลยนะคะมีแต่รูปให้เราดูนะคะ จริงๆการซื้อเสื้อผ้ามันก็ต้องดู การเย็บด้วยนะคะเพื่อนคะ อันนี้เสร็จไปแล้วครึ่งด้านหนึ่งนะคะด้านนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมากลับดูนะคะว่า เขาเรียบร้อยหรือเปล่านะคะเรียบร้อย เรียบร้อยดีนะคะโอเค ไม่มีปัญหาใส่ได้อีกหลายครั้งนะ สีสดใสดีที่แบบสีไม่ตกนะทุกคนอันนี้ สีไม่ตกเลยแล้วก็เริ่มเย็บไหล่อีกนะคะด้านนี้ นี่ค่ะ เย็บไหล่ก่อนย้ำย้ำย้ำ ย้ำย้ำย้ำไปนะคะย้ำทีทีนะคะทีทีมาถึงตรงนี้เราก็มาย้ำนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยว ทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นวงแขนอันนี้ไหล่แล้วนะคะ ก่อนจะเย็บวงแขนเราก็จะต้องกลับเข้าไปอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นวงมาอย่างนี้นะคะ จะเย็บง่าย อันนี้ก็ อันนี้ก็นี่ค่ะ วงแขนแตกวงแขนแตกนะคะ ตะเข็บแยก เย็บเข้าในหน่อยนะคะตัวที่มันแยก เย็บเข้าประมาณหนึ่งเซนเลยนะคะ กันเขาแยกไปอีกเนาะ ที่จริงอยากจะเย็บสองรอบด้วยซ้ำไปนะคะเย็บสองรอบ จะได้แน่นไปเลย เย็บย้ำ รอยเดิมไม่ใช่รอยเดิมนะขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็น ลักษณะ วงแขนเหมือนเดิมนะคะ ตอนเวลาเย็บก็ให้ระวังมันจะ ผ้าเขาจะ ติด นี่ โอเคทีนี้ด้านข้างก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาเย็บเราก็ตัดออกเลยนะคะนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปแซกริม ทีนี้เวลาเย็บตะเข็บข้างแล้วก็กลับกลับเอาแขนแขนให้เป็นตะเข็บด้านในออกมาเนอะทุกคน เราก็เย็บจากชายขึ้นไปเลยนะคะเย็บ เย็บจากตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะ ย้ำย้ำย้ำแล้ว เย็บขึ้นไปเลย เย็บเข้ามาเส้นหนึ่งเลย เพื่อกันแตก รอบหน้า โอเค อย่าลืมเวลาเย็บจักรนะคะนี่กระโดดเดี๋ยวเราต้องมาซ้ำอีกทีหนึ่ง เราต้องดูฝีจักรไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้มันกระโดดเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ซ้ำ นี่ทำไมจักรกระโดด ทำไมจักรกระโดดกระโดด จักรกระโดดเราต้องมาดูเข็มอีกทีหนึ่งนะทุกคน ว่า เกิดจากสาเหตุอันใดมันยักหรือเปล่า เช็คได้ดูนะคะ เราก็จะเย็บ โอ้ยไม่ใช่จักกระโดดแล้วค่ะได้หมดข้างล่างตัว จักกระโดดจริงๆจักกระโดด อ๋อมันเกี่ยวตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม ได้เกิดปัญหามันเกี่ยวเนาะ มันเกี่ยวเอานี่เริ่มใหม่แล้วกันเนาะ เริ่มเย็บใหม่ ทำไมมันต้องแต่งต้องแต่งอ่ะ โอเค นี่นะคะ ได้ก็ต้องดูเรื่อยๆนะคะ ดูเรื่อยๆ ไม่รู้เขาจะมีปัญหาขึ้นตอนไหนนะคะนั่นๆเข็มเกิดหักด้วยอ้าวเข็มหักนะทุกคนทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเข็ม มีหน้าล่ะเขาถักเหมือนกับ ได้เขาถักยากเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเข็ม เข็มจักรก็ต้องใช้เข็มจักรซิงเกอร์นะ นี่ค่ะเข็มจักรใหม่ ในเมื่อเข็มหักเราก็จะมา นี่วิธีเปลี่ยนเข็มนะคะตรงนี้ค่ะที่หมุนเห็นไหมคะ นี่ค่ะเข็มอยู่นี่นะคะ เราก็จะหมุนเข็มออกนี่ค่ะเข็ม เข็มที่มันหักมันก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มัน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 นั่นไปใช่ไหม มันสูงไปเดี๋ยวเราปรับกล้องใหม่ โอ้นี่นี่ โอ้ยนี่เห็นแล้ว เข็มนะคะเราจะต้องเอาทางทางงอนี้มาทางนี้นะคะ มันมีทางทางที่มันงองอบุ๋มบุ๋มตรงนี้เราเอาเอามาทางนี้นะคะเอาเข้าข้างในเนอะทุกคนเด้อ หมุนให้แน่นหมุนให้แน่นเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ทำการแหย่รูเข็มแหย่นะคะแหย่แหย่แหย่ ก่อนจะแหย่ก็เอา ฝีจากลงก่อนรูเข็มมันเล็กมากนะทุกคนต้องเล็งให้ดีนะ เล็งรูเล็กๆนี่เล็งเข้าไปเลย เข้าแล้ว ได้แล้วได้แล้วนะคะเอามาเย็บใหม่เย็บใหม่ ลองใหม่ลองใหม่ ค่ะก็มีบ้างที่ ถ้าได้เขาตึงมากนะคะ นี่ได้แล้ว โอเคโอเคแล้วนะคะนี่ แน่นแล้ว นี่ค่ะเย็บผ้าไปก็มีบ้างนะคะที่เข็มจะต้องหักนะทุกคนเนาะ ก็ระวัง ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ตะเข็บตรงนี้เราก็ปัด บนปัดล่างนะคะเพราะว่าถ้าปัดไปทางเดียวมันจะหนาไปนะคะ ถึงตะเข็บเราก็ค่อยๆ งั้นเดี๋ยวจะเข็มหักอีกนะทุกคนเด้อ แล้วก็ปรับให้เขาไป ปัดไปด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้อ้าวอันนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะจากกระโดดเดี๋ยวเราจะต้องเย็บใหม่ นี่เราก็จะมาเช็ค ดูตีนฝีจักรนะคะมันกระโดดเราก็เย็บซ้ำ จะปล่อยไปไม่ได้นะคะต้องเย็บซ้ำอีกนะคะ ต้องให้งานออกมาดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่จะ ทำไปนะคะงานต้องออกมา อย่างดีนะคะ อย่างดี ตีนฝีต้องสม่ำเสมอนะคะ บางทีฝีจักรก็กระโดด กระโดดคืออะไรกระโดดคือ เข็มจักรไม่ถักได้ค่ะมันก็จะ เป็น เป็น เป็นช่วงๆไปนะคะเป็น เป็นไม่ถัก เข็มไม่ถักนะคะ สาเหตุก็เกิดจากหนึ่งใส่ด้ายไม่ถูกสอง ก็ เข็มมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะเห็นไหมคะ มันก็ได้นี่ค่ะฝีจักรไม่กระโดดแล้วนะคะทุกคนเนาะ ทีนี้เราก็กลับมาเช็คดูนะคะเช็คดู เรียบร้อยไหมอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็มากลับมาเช็คดูนะคะว่าตะเข็บของเราเรียบร้อยไหมนะคะ เรียบร้อยไหมเราก็มาเช็คดูนะคะ เราเย็บติดไหมอะไรเงี้ยนะคะนี่ เช็คดูดึงดูนะคะเรียบร้อยไหมคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะได้เสื้อ ตัวนี้ นี่นะคะ มาลองใส่ดูก็ได้ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะนี่ นี่ค่ะนี่เรียบร้อยแล้ว ได้เสื้อใหม่แล้วนะคะทุกคน ได้เสื้อใหม่อีกตัวแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า